สวัสดีครับ ผมโอมมโฮเบต้ากลูแคนนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวน้องแมวที่ป่วยเป็นไข้หัดแมวกันนะครับ ซึ่งเจ้าของเนี่ยก็เลี้ยงแมวไว้ค่อนข้างหลายตัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผลมันเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาติดตามกันนะครับผม เคสจาก Facebook นะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 กันยายน สวัสดีค่ะ น้องแมวเป็นไข้หัดแมวค่ะ น้ำหนักเท่าไหร่ครับ มีการใช้ยาหมออะไรมาบ้างครับ ตอนนี้น้องอยู่แอดมิดอยู่โรงพยาบาลค่ะ ให้น้ำเกลืออยู่ค่ะ แต่แมวที่บ้านติดกันซึมไม่กินอาหาร อ้วกเป็นฟองใสๆ ตอนแรกไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไรค่ะ คิดว่าน้องป่วยเป็นหวัดแมวเฉยๆ เลยไปซื้อยามา แก้แพ้ลดไข้ขับเสมหะมา น้องทานแต่อาการไม่ดีขึ้นเลย ที่บ้านมีแมวประมาณ 10 ตัวค่ะ ตอนนี้เริ่มป่วยแล้ว 3-4 ตัว วันที่ 23 กันยายนนะครับ ปี 63 น้องแมวตายไป 2 ตัวแล้วค่ะ วันนี้รักษาไม่ทันเร็วมาก เสียใจด้วยนะครับ ให้ผมส่งไหมครับ ส่งยังคะ ยังครับ ค่ะ ตอนนี้แยกแมวอีก 6 ตัว ไปไว้อีกบ้านหนึ่ง แต่ไม่แน่ใจว่าจะติดไหม วันที่ 25 กันยายนนะครับ 2 วันต่อมา ก็คือได้รับมะโฮแล้วเรียบร้อย ยังไม่ทันได้ป้อนน้องตายแล้ว ตอนนี้เหลือแม่ลูกอ่อน แม่ 1 ลูก 3 ค่ะ วันที่ 26 กันยายนนะครับ เจ้าของอัปเดต น้องแมวเริ่มดีขึ้นค่ะ ปกติตัวร้อนซึมๆ ตอนนี้เริ่มร่าเริงแล้ว ทานอาหาร แต่หนูให้มะโฮเฉพาะแม่แมว ลูกๆกินนม ลูกก็กินได้นะครับ แต่ปริมาณน้อยหน่อย รอด 4 ตัวเลยครับ ใช่ค่ะ 4 ตัวค่ะ อย่าเพิ่งลดปริมาณนะครับ ถ้าแม่แมวยังไม่กลับมาปกติให้ไปเรื่อยๆครับ วันที่ 1 ตุลาคมนะครับ 5-6 วันต่อมาผมสอบถามอาการเพิ่มเติม แมวทั้ง 4 ตัวเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เหลือ 3 ตัวค่ะ น้องแมวกินได้วิ่งเล่นได้ปกติค่ะ เมื่อคืนตัวอุ่นๆ ยังให้ทานยาทุกวันค่ะ หนูให้น้องแมวจรจัดที่มาอยู่กินด้วย หนูว่าอาการดีขึ้น น้องน่าจะรอดค่ะ กินยามาอาทิตย์หนึ่งแล้ว อ้าวมี 3 ตัวหรือครับ อย่าเพิ่งหยุดถ้าเป็นแมวไข้หัดนะครับ จ้าลูกอีกตัวหนึ่งตายแล้ว ค่ะ ให้กินทุกวันเลยค่ะ สอบถามนิดนึงนะครับ ลูกแมวได้กินมะโฮไหมครับ กินค่ะ ป้อนให้ตัวละนิดค่ะ วันละครั้งได้ไหมคะ ถ้าน้องไม่สำลักปกติดี ป้อนได้เรื่อยๆครับ 2-3 ครั้งต่อวันพอแล้ว โอเคค่ะ ไม่สำลักค่ะ กินปกติ วันที่ 2 ตุลาคมนะครับ สวัสดีค่ะ สอบถามหน่อยค่ะ พอดีแมวอีกตัวที่พาไปฉีดวัคซีนไข้หัดแมวมา มีอาการเหมือนเป็นไข้หัดเลยค่ะ มีอาเจียน ซึม ไม่กินอาหาร ให้น้องทานมะโฮได้ไหมคะ ดีครับ กินได้เลยครับ อยู่ที่น้ำหนักตัว วันก่อนแม่แมวอ้วกอยู่ 2-3 รอบ หนูว่าคิดว่าไม่รอดแล้ว หนูป้อนมะโฮ ตอนนี้น้องหายปกติไม่มีอ้วก วันที่ 6 ตุลาคมนะครับ ประมาณ 4-5 วันต่อมา มีการอัปเดตเพิ่มเติม น้องหายปกติเล่นกิน ตอนนี้อ้วนขึ้นมากค่ะ เยี่ยม ดีใจด้วยนะครับ หนักกิโลนะครับ ตัวนี้ สรุปรอด 3 ตัวใช่ไหมครับ ค่ะ รวมแมวจรด้วยเป็น 4 ค่ะ แมวข้างบ้านอีก 2 ตัวก็เอาไปให้กินค่ะ ตอนนี้น้ำหนัก 8 ขีดค่ะ เกือบ 1 กิโลแล้วค่ะ วันก่อนมีตัวเล็กผอมกระดูกออก ตอนนี้น้องทานเยอะมาก อ้วนขึ้นมากเลยค่ะ หนูป้อนมะโฮทุกวัน ต้องกินนานไหมคะ เพราะตอนนี้ยาเหลือไม่กี่ซองแล้ว เห็นน้องกินได้เล่นได้อ้วน ดีใจมากๆค่ะ แม่ของเด็กๆ วันก่อนอ้วก ตอนนี้หายปกติแล้วค่ะ วันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ อัปเดตล่าสุด น้องรอดมาจากไข้หัดแมว แล้วมาเป็นแผล หนูให้กินมะโฮไปหายค่ะ ตอนแรกเป็นบริเวณหูสองหู น้องเจ็บคันเดินแบบเอียงคอ กินมะโฮไปตอนนี้หายปกติแล้วค่ะ อันนี้เลี้ยงระบบปิดไหมครับ คือมะโฮช่วยรักษาได้เยอะจริงๆค่ะ ปิดค่ะ ให้อยู่แต่บ้านค่ะ อ๋อโอเค ขอบคุณมากครับ ก็มีเล่นบริเวณรอบๆบ้านค่ะ ที่เป็นพื้นที่โล่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวทาง Facebook สำหรับน้องแมวที่ป่วยเป็นไข้หัดแมวนะครับ ก็จะสามารถติดกันได้เป็นคอกๆเลยนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นเร็วมากด้วยนะครับผมแนะนำว่าสามารถหาเบต้ากลูแคนนะครับ ไว้เป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านได้นะครับสำหรับเบต้ากลูแคนชนิดอื่นเนี่ยให้ถามผู้เชี่ยวชาญนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยมีความมั่นใจเฉพาะมะโฮเบต้ากลูแคนเท่านั้นนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ รวมถึง แนวทางการรักษาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากปรึกษาสอบถามหรือว่ามีการสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถ โทรแล้วก็ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ 094-612-2800 นะครับผมขอให้น้องแมวรอดและหายขาดจากโรคนี้นะครับ สวัสดีครับ